รถมอเตอร์ไซค์ Honda GB สามห้าศูนย์ S ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสืบทอดตำนานของ Honda ที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับวิศวกรรมสมัยใหม่ ได้อย่างลงตัวและวันนี้เราจะพาไปรีวิวเจาะลึกทุกรายละเอียด ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสมรรถนะการขับขี่ความสะดวกสบายไปจนถึงราคาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกเมื่อมองแวบแรก จี บี สามห้าศูนย์ S โดดเด่นด้วยสไตล์เรโทรที่มีกลิ่นอายทันสมัยไฟหน้าทรงกลมแบบเลดพร้อมกรอบโครเมียมถังน้ำมันทรงหยดน้ำ และสัดส่วนตัวรถที่ดูแข็งแกร่งสะอาดตารายละเอียดต่างๆถูกปรับแต่งให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นบังโคลน หลังสั้นชิ้นส่วนเครื่องยนต์สีดำและล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วด้านหน้า และ สิบเจ็ด นิ้วด้านหลัง ซึ่งช่วยเพิ่มทั้งความมั่นคง และความสวยงามสีทูโทนบนถังน้ำมันยิ่งทำให้ตัวรถโดดเด่นเวลาขับขี่บนท้องถนน เมื่อขึ้นคร่อมจะรู้สึกได้ถึงท่านั่งที่เป็นธรรมชาติเบาะนั่งสูงกำลังพอดีเข้าถึงได้ง่าย ทั้งผู้ขี่ตัวสูง และผู้ขี่ที่มีรูปร่างเล็กเบาะชิ้นเดียวกว้าง และนั่งสบายเหมาะ ทั้งการขี่ทางไกล และการใช้งานในเมืองแฮนด์บาร์ถูกปรับให้แบนกว่ารุ่น จี บี สามห้าศูนย์ ปกติเล็กน้อย ทำให้ได้ท่านั่งที่สปอร์ตขึ้น แต่ยังคงสบายไม่เมื่อยล้าแม้จะใช้ในเมืองนานๆ พื้นที่ผู้ซ้อนก็นั่ง ได้สบายพร้อมมีมือจับด้านหลังที่แข็งแรงเร้าใจอีกทั้งเรือนไมล์กึ่งดิจิทัล กึ่งอนาล็อกที่ยังคงความคลาสสิก พร้อมจอ แอล ซี ดี แสดงผลบอกข้อมูลที่จำเป็นเช่นระดับน้ำมันเก นี้และระยะทางอย่างครบถ้วน ทางด้านเครื่องยนต์ จี บี สามห้าศูนย์ S มาพร้อมขุมพลังสูบเดี่ยว สามร้อยสี่สิบแปด ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้กำลังประมาณ ยี่สิบ แรงม้า และแรงบิด สามสิบ นิวตันเมตร แม้ตัวเลขอาจไม่หวือหวา แต่การส่งกำลังเรียบเนียนใช้งานได้จริง ในทุกสภาพการขับขี่เสียงท่อทุ้มๆ ให้ความรู้สึกเรโทรขนาดแท้ Honda ปรับจูนแรงบิดกลางออกมาได้ดีเยี่ยมเหมาะทั้งวิ่งในเมืองและเดินทางไกลเกียร์ ห้า สปีดเข้าได้แม่นยำ พร้อมคลัตช์แอสซิสต์ slipper ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลไม่สะดุด ในความเร็ว cruising ประมาณ แปดสิบต่อหนึ่งศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรชั่วโมง ตัวรถยังคงนิ่งแน่นและไร้การสั่นสะเทือนเกินจำเป็นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบแปด กิโลเมตรลิตรถือว่าประหยัดใช้ได้สำหรับรถสไตล์คลาสสิกคันนี้ ช่วงล่างถือเป็นจุดเด่น Honda ใส่โช้คอัพหน้าเทเลสโคปิก และโช้คหลังคู่ปรับจูนมาให้รับแรงกระแทกได้ดีขี่บนถนนขรุขระก็ยังซับแรงได้เรียบนุ่มนวลทั้งในเมือง และถนนทางไกลการทรงตัวมั่นคงแม้ใช้ความเร็วสูงระบบเบรกหน้าหลังดิสเบรกพร้อม เอ บี เอส สอง ช่องสัญญาณช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดล้อหน้าขนาด สิบเก้า นิ้วช่วยให้เข้าโค้งได้มั่นคงยิ่งขึ้นอย่างก็เกาะถนนดีเรียกว่าขี่สนุกและมั่นใจทั้งทางตรงและทางโค้งถึงแม้จะไม่ใช่รถที่เน้นสมรรถนะสูงแต่ก็ขับได้อย่างมั่นคง และให้ความรู้สึกสนุกในทุกเส้นทาง ในด้านเทคโนโลยีและฟังก์ชันเสริม จี บี สามห้าศูนย์ S มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เน้นการใช้งานจริงเช่นไฟฉุกเฉิน ระบบตัดการทำงานเมื่อกางขาตั้งข้าง และบางตลาด ยังมีระบบ เอช ที ซี ช่วยควบคุมแรงบิดป้องกันการเลื่อนไถลคุณภาพงานประกอบดีตามสไตล์ Honda ตั้งแต่การพ่นสีไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆ อย่างการเดินด้ายบนเบาะทำให้รู้สึกถึงความพรีเมียมเรือนไมล์อาจไม่ได้หรูหราล้ำสมัยแต่ใช้งานได้จริง และอ่านค่าได้ชัดเจนแม้กลางแดดจัด สำหรับราคา Honda GB สามร้อยห้าสิบ S ปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ในระดับกลางของรถสไตล์คลาสสิก roadster ในตลาดอินเดียอยู่ที่ประมาณ สอง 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 สามแสนรูปี ส่วนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตลาดอื่นๆ ราคาจะสูงขึ้นเล็กน้อยจากค่าขนส่ง และภาษีนำเข้าถือว่าคุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Royal Enfield ที อาร์ สามร้อยห้าสิบ Jawa สี่สิบสอง และ Benelli Emperor